แจกรหัสไก่ตันตึงตึงกันนะฮะ ของของคนที่ เวล อยากเจ็ดร้อยไวๆนะฮะ และวันนี้ ผมก็จะมา เข้า Roblox ให้ทุกคนดูกัน มา ดูนะฮะ นี่อันนี้ชื่อผม เขียนตามชื่อเลยถ้าชื่อ ถ้าชื่อ คุณไม่ได้นะฮะเออมา แล้วก็ อาร์ อาร์ ศูนย์หนึ่ง เสร็จนะฮะอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับอะไรฮะ อันนี้ N A N A N A และผมเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูกันนะ ฮะ อ่าเปิดให้ดู แต่ไม่ได้แป๊บเดียวนี่ไม่ได้แป๊บเดียวเลยนะ นี่ไม่ได้แป๊บเดียว นี่เปิดให้ดู โอเคแค่นี้แหละ และผมจะไปให้ดูกันว่า แมปของผมนั้น เวลเท่าไหร่ถ้าทุกคนอยากเจ็ดร้อยไวๆมาเอารหัสผมไปเลย <laughs> ทำไมไม่กระตุก จังอ่ะ กระตุกตึงๆอ่ะ อุ๊ย มาดูกัน ว่า ผมอะ เวลเท่าไหร่ และทุกคนอยากใช้ผลอะไรที่ดี กว่านี้ เออแต่ผมต้องเริ่มใหม่นะ ศูนย์ หนึ่ง ถูกแล้วถูกแล้ว ศูนย์เก้าศูนย์เก้า ไม่ใช่ศูนย์เก้าใช่ ตึงศูนย์นี่เฮ้ยอย่านะ ทุกคนอย่ากดตามนะอย่ากดตาม ไม่ถูก อย่างแรกว่า โอเคงั้น ผมก็จะพาทุกคน ไปเวลเจ็ดร้อยไวๆศูนย์หนึ่ง และทุกคนจะได้ เวลที่เยอะที่สุด ในปัตตภี เอามาปุด เอาปุดปุดปุดปัดปัด ปุดปัดปัด นี่นะฮะ พอเข้าเกมมาก็จะเจอ กับ Blox Fruits นะฮะ อุ้ยโหลดนานจัง เกมเยอะ มีปวน หืม อืมอืม อืมอืม เดี๋ยวเราก็จะมา เอาเข้าใหม่แล้วก็มาดูกันว่า ผมเวลเท่าไหร่ จะเวลเจ็ดร้อยไวๆ มาดูกันเลย skin ผมอาจจะไม่เท่ แต่ว่า Robux อะเยอะจัง ไม่มาเร็วมาเร็ว เข้าเลย โหลดก่อนนะฮะโหลดเกมเฮ้ยไม่ใช่เฮ้อ Roblox เข้าแล้วไม่ต้องโหลด เพราะว่ามันไม่ใช่คอมแต่ยังไงมันก็ไม่ใช่คอม โหลดได้แล้ว อือหือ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  ไม่ได้ถูกแบนมีคน มีคน เวลสองร้อยมาเร่โอ้โหจริงด้วย อือหือ อือหือ ทำไม มีคนเวลสอง นานเกิน โหลดเร็วๆหน่อยดิ มาได้ฮะทุกคนขอไม่ได้เวลหนึ่งนะ นี่รอก่อน กระตุกกระตุกกระตุก ที่เหลือจะไปโลกสองก็ ไปกันเอาเองนะฮะ เพราะว่าให้วิ่งตามมาตรงนี้ เลย นี่ นี่แล้วผมไม่มีผลด้วย ไปนี้เลยมาฆ่ากันเอาเองนะฮะ เพราะว่าผมไม่ ฆ่าไม่ได้มันตายยาก เนี่ยต้องเปิดฮาคี ฮาคีใส่มันนะเฮ้ยไอ โอ้มันมีฮาคีอะทุกคนฆ่าให้หน่อยจี ผมเวลเจ็ดร้อยแล้วแต่ผมฆ่ามันไม่ได้ผมต้องมีผล อ่าผลอะไรก็ได้ที่มันดีๆอ่ะเออ เฮ้ย จะใครมาฟาร์มด้วยอ่ะ ใครครับใครจะครับ ใครอยู่ที่ไหน โรครับ จะเปิดฮาคีดิ ตีเข้าไหม อ๋อตีเข้าอยู่ แหละเบะ เดี๋ยวนะงั้นผมมาตีบอสเลยละกัน จะได้ไม่เสียเปล่า ผมจะได้ มีค่าหัว เยอะๆสักที โอ้แล้วมันใช้ skill อะไรเนี่ย เราต้องมาท่ายากอะ มาท่าดีก็ดีแล้ว โดนแบนอีกแล้ว งั้นช่วยข้าด้วยนะทุกคน